ความทรงจำไม่ทำร้าย ใจที่ยึดต่างหากที่ทำ ความทรงจำเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของจิต บางครั้งชัดเจนเหมือนภาพสะท้อนที่จิตเห็นได้ชัด บางครั้งเลือนลางเหมือนหมอกที่เคลื่อนผ่านจิต รสชาติของความสุข ความเศร้า ความผิดหวัง ความโศกเศร้า และความสุขใจในอดีต ปรากฏขึ้นในจิตโดยไม่ต้องเรียกร้อง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้ว จิตจึงทำหน้าที่เป็นผู้บันทึกและรื้อฟื้นภาพเหล่านั้น ในเวลาที่จิตคิดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถกลับคืนมาได้ แต่ความทรงจำกลับมีพลังลึกล้ำในจิตของผู้คน การเห็นภาพอดีตบางภาพอาจทำให้เกิดความสุขใจหรือความโศกเศร้า ความสุขจากความทรงจำเกิดขึ้นชั่วคราวและจางหายไปในที่สุด แต่ความโศกเศร้าจากความทรงจำมักจะแผ่ขยายและยาวนานขึ้น หากจิตยึดถือและไม่ปล่อยวาง เหตุการณ์ในอดีตเป็นเพียงภาพและเสียงที่ปรากฏแล้วดับไปตามธรรมชาติ การเข้าใจความจริงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นความจริงว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากการยึดถือสิ่งที่ผ่านไป และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
การยึดถืออดีตสร้างกำแพงในจิต กำแพงนั้นทำให้จิตไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ จิตมักจะวนเวียนอยู่กับภาพความทรงจำ รสชาติของความเสียใจ ความเสียสละ หรือความผิดหวังที่เคยเกิดขึ้น การยึดถือบางครั้งเกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว บางครั้งเกิดจากความปรารถนาที่จะเก็บอดีตไว้เป็นสิ่งสำคัญ จิตคิดว่าอดีตเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน และเมื่อคิดเช่นนั้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที ความทรงจำที่เคยหวานชื่น อาจกลายเป็นความเศร้า ความทรงจำที่เคยเป็นบทเรียน อาจกลายเป็นโซ่พันธนาการให้จิตต้องทนทุกข์ การยึดถือไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากอดีตเอง แต่เป็นการสร้างอัตตาขึ้นมาโดยจิต การตระหนักว่าอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะช่วยให้เห็นชัดเจนว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดถือไม่ใช่ตัวความทรงจำ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคุณค่าต่อการเรียนรู้และเติบโต แต่คุณค่าของสิ่งเหล่านั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเก็บไว้เป็นความทุกข์ จิตที่เข้าใจความจริงนี้จะเห็นอดีตเป็นเพียงบทเรียน เป็นภาพที่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้น และสามารถรับรู้โดยไม่ต้องผูกพัน การตระหนักเช่นนี้ทำให้จิตเกิดความสงบ ไม่ต้องจมอยู่กับความเสียใจหรือความโศกเศร้าอีกต่อไป อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปและดับไปตามกฎธรรมชาติ ความทรงจำปรากฏขึ้นและดับไปตามเวลา จิตที่ไม่ยึดถือจะสามารถรับรู้ความทรงจำโดยไม่ถูกมันกักขัง และความทรงจำก็จะไม่สามารถทำร้ายหรือสร้างทุกข์ได้
ความทรงจำและความจริงของใจ ความทรงจำเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของจิต บางครั้งชัดเจนเหมือนภาพสะท้อนที่ปรากฏในใจทันที และบางครั้งเลือนลางเหมือนหมอกที่เคลื่อนผ่านไปอย่างไม่ตั้งใจ รสชาติของอดีต ความสุข ความเศร้า ความผิดหวัง และความโศกเศร้าที่เคยเกิดขึ้น ปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องเรียกร้อง จิตเพียงหยิบขึ้นมาจากคลังของอดีต ความทรงจำเพียงบันทึกเหตุการณ์และประสบการณ์ไม่สามารถทำร้ายได้ แต่จิตที่ยึดถือสิ่งเหล่านั้นกลับสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง การเข้าใจความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว กับการยึดถือสิ่งนั้น คือกุญแจสำคัญของความสงบภายใน ความทรงจำเป็นเหมือนภาพในกระจกที่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความจริงของชีวิต
บางครั้ง ความทรงจำเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เหตุการณ์ที่เคยผ่านไปอาจกลับมาชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน การเห็นอดีตเช่นนี้อาจทำให้เกิดความสุขหรือความโศกเศร้า แต่สิ่งที่ปรากฏในจิตไม่ได้เป็นภัย สิ่งที่ทำให้จิตเจ็บปวดคือการยึดถือภาพนั้น ราวกับภาพในอดีตเป็นสิ่งที่ต้องปกป้อง ต้องแก้ไข หรือเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน การยึดถือเกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว บางครั้งจิตคิดว่าอดีตคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และความทุกข์เกิดขึ้นทันทีที่อดีตไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ความทรงจำเพียงสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่การให้ความสำคัญเกินไปทำให้เกิดทุกข์ อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การยึดถืออดีตคือการสร้างพันธนาการให้จิต จิตจะวนเวียนอยู่กับภาพเหตุการณ์เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเสียใจจากความทรงจำบางครั้งยาวนาน และทำให้จิตติดอยู่กับอดีต การเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากการยึดถือไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง จะช่วยให้จิตมองเห็นความจริงของอดีต ความทรงจำไม่สามารถทำร้ายได้ ถ้าไม่ถูกจิตยึดถือ
การเห็นความจริงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสงบภายใน
การเข้าใจความจริงของอดีตช่วยให้จิตเรียนรู้โดยไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนมีคุณค่า แต่คุณค่าไม่จำเป็นต้องสร้างความเจ็บปวด ความทรงจำคือบทเรียน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกักขังจิต การเห็นอดีตอย่างชัดเจนและไม่ยึดถือ ทำให้จิตสามารถรับรู้ความทรงจำโดยไม่เกิดทุกข์ การปล่อยวางความยึดถือไม่ใช่การลืมอดีต แต่คือการไม่ให้สิ่งที่ผ่านไปมากกำหนดชีวิตในปัจจุบัน การไม่ยึดถือทำให้ความทรงจำกลายเป็นเพียงภาพสะท้อนที่สามารถรับรู้และเข้าใจได้ จิตมักเข้าใจอดีตผิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน การคิดเช่นนี้ทำให้เกิดอัตตาและความทุกข์ ความทรงจำบางครั้งกลับมาเป็นความเศร้าๆ ความเสียใจ หรือความเสียสละที่จิตต้องรับผิดชอบ การยึดถือทำให้ความทุกข์ยาวนานและซับซ้อน เห็นความจริงว่าอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยภาพเก่า การเข้าใจความจริงนี้ทำให้จิตเกิดความสงบ และไม่ถูกความทรงจำผูกมัด
ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไปตามกฎธรรมชาติ บางครั้งชัดเจน บางครั้งเลือนลาง ความทรงจำที่ไม่ถูกยึดถือไม่สามารถทำร้ายหรือสร้างทุกข์ได้ การเข้าใจความจริงนี้ทำให้จิตเบาสบาย ความสุขเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด การอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ให้ความทรงจำผูกมัด คือความสงบที่แท้จริง ความทรงจำจึงเป็นเพียงบทเรียนและภาพสะท้อนของอดีตที่เกิดขึ้นและดับไป จิตที่ไม่ยึดถืออดีตสามารถมองเห็นความจริงของชีวิต การปล่อยวางการยึดถือไม่ใช่การเพิกเฉย แต่เป็นการตระหนักว่าความทุกข์เกิดจากความคิด ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น การไม่ยึดถือทำให้จิตสามารถรับรู้ความทรงจำได้ โดยไม่ถูกมันกักขัง ความสงบเกิดขึ้นจากการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้น การอยู่กับความจริงนี้ทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต ความสุขและความสงบเกิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ถูกผูกมัด
กำแพงแห่งความยึดมั่น จิตมักสร้างกำแพงแห่งความยึดมั่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว กำแพงนั้นเกิดจากการยึดถืออดีต เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว กลับมีพลังทำร้ายจิต เพราะจิตเข้าใจผิดว่า อดีตเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่และต้องปกป้อง การยึดถือไม่เพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้จิต แต่ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ความสุขชั่วคราวจากอดีตจางหายไป ความทรงจำจึงไม่ใช่ศัตรู แท้จริงศัตรูคือความยึดมั่นที่ทำให้ภาพอดีตถูกขยายใหญ่และกลายเป็นทุกข์ การเห็นความจริงนี้คือการเริ่มคลายพันธนาการของจิต และทำให้เกิดความเข้าใจว่า อดีตไม่สามารถทำร้ายปัจจุบันได้ บางครั้งจิตยึดถืออดีตเพราะหวังว่าความทรงจำจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดความเจ็บปวดซ้ำ การยึดถือบางครั้งเกิดจากความปรารถนาที่อยากเก็บความสุข ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความเสียใจไว้เป็นสิ่งที่ชี้วัดตัวตน แต่การยึดถือกลับทำให้จิตติดอยู่กับภาพเก่า การเกิดความทุกข์จึงไม่ใช่เพราะอดีตเกิดขึ้นแล้ว แต่เกิดเพราะจิตยึดมั่นในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การเข้าใจว่าความทรงจำเพียงปรากฏขึ้นและดับไป จะช่วยให้จิตไม่ต้องสร้างพันธนาการให้ตัวเอง
จิตที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของความทรงจำมักจะหมกมุ่นอยู่กับความผิดหวังหรือความเสียใจในอดีต การคิดว่าความทรงจำเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนทำให้จิตติดอยู่กับอดีต การยึดถือภาพเหตุการณ์เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้จิตเหนื่อยล้าและเกิดความทุกข์ การเข้าใจความจริงว่าอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะช่วยให้จิตตระหนักว่าความทุกข์เกิดจากการยึดถือ ไม่ใช่เหตุการณ์เอง การตระหนักนี้คือการเริ่มละคลายพันธนาการของจิต และให้ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไปโดยไม่ผูกมัด บางครั้งความทรงจำที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน อาจกระตุ้นความเศร้า ความเสียใจ หรือความโศกเศร้า การยึดถือภาพเหล่านั้นทำให้จิตต้องทนทุกข์ การเห็นความจริงว่าอดีตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและดับไป ช่วยให้จิตสามารถมองเห็นความทรงจำโดยไม่ถูกมันครอบงำ ความสงบเกิดขึ้นจากการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่ปรากฏและดับไป ความสุขและความเบาสบายเกิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ยึดมั่นในอดีต การอยู่กับความจริงนี้คือกุญแจของความสงบภายใน
การยึดมั่นในอดีตยังสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวตน จิตมักคิดว่าอดีตเป็นสิ่งที่กำหนดความเป็นตัวตนและคุณค่า การคิดเช่นนี้ทำให้จิตต้องเผชิญความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความทรงจำบางครั้งกลายเป็นโซ่ที่พันธนาการจิต
การตระหนักว่า อดีตไม่ใช่ตัวตนและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำให้จิตค่อยๆคคลายความยึดมั่น และเริ่มเห็นความจริงของชีวิต ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไปตามธรรมชาติ การไม่ยึดถืออดีตคือการปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นปรากฏโดยไม่ผูกมัด บางครั้ง จิตคิดว่าการรื้อฟื้นความทรงจำจะช่วยให้เข้าใจอดีต แต่การยึดมั่นกลับทำให้ความทุกข์เพิ่มขึ้น การเห็นอดีตอย่างเป็นกลาง โดยไม่ยึดถือทำให้จิตสามารถเรียนรู้จากอดีตได้ โดยไม่ถูกมันขัง ความทรงจำกลายเป็นบทเรียนที่ปรากฏแล้วดับไป การไม่ยึดถือไม่ใช่การลืมอดีต แต่เป็นการไม่ให้ความทรงจำมาครอบงำชีวิตในปัจจุบัน ความสงบและความสุขเกิดขึ้นเมื่อจิตอยู่กับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ยึดมั่น จิตที่ไม่ยึดถืออดีตสามารถมองเห็นภาพอดีตอย่างชัดเจนและเป็นอิสระ การปล่อยวางการยึดมั่นไม่ใช่การเพิกเฉย แต่เป็นการรับรู้ความจริงว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดถือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง การอยู่กับความจริงนี้ทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต ความสุขเกิดขึ้นเองโดยต้องพึ่งพาสิ่งใด การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ยึดถือคือกุญแจของความสงบภายใน และเป็นหนทางให้จิตเบาสบายจากพันธนาการของอดีต
กระจกสะท้อนของอดีต ความทรงจำทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนอดีตให้จิตเห็น บางครั้ง ภาพในกระจกนั้นชัดเจนและเจ็บปวด บางครั้งเลือนลางและงดงาม ความทรงจำเพียงปรากฏขึ้นและดับไปตามกฎธรรมชาติ แต่เมื่อจิตยึดถือภาพเหล่านั้น ความทรงจำกลับถูกเปลี่ยนเป็นพลังทำร้าย การยึดถือทำให้จิตวนเวียนอยู่กับอดีต เหมือนถูกกักขังในห้องที่ไม่มีทางออก การเห็นความจริงว่าอดีตเป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว จะช่วยให้จิตค่อยๆผ่อนคลาย และไม่ถูกพันธนาการด้วยความทรงจำ ความทุกข์เกิดจากการไม่เข้าใจธรรมชาติของภาพในกระจก ไม่ใช่ตัวภาพเอง บางครั้ง ความทรงจำกลับมาด้วยรสชาติของความสุขหรือความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้น การยึดถือภาพเหล่านั้นทำให้จิตต้องการรักษาอดีตไว้ให้คงอยู่ ความสุขที่เกิดจากอดีตจึงกลายเป็นความเศร้า เมื่อรู้ว่ามันผ่านไปแล้ว การยึดมั่นทำให้จิตไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ การเห็นความจริงว่า ความทรงจำเพียงปรากฏขึ้นและดับไป โดยไม่ต้องยึดถือ ช่วยให้จิตเบาสบาย รับรู้ความทรงจำโดยไม่ผูกมัด คือการเข้าใจธรรมชาติความสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างแท้จริง จิตมักเข้าใจผิดว่าอดีตเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน การคิดเช่นนี้ทำให้เกิดอัตตาและความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความทรงจำบางครั้งกระตุ้นความเสียใจ ความผิดหวัง หรือความโศกเศร้า การยึดถือภาพอดีตซ้ำๆทำให้จิตเหนื่อยล้าและไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ การตระหนักว่าอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำให้จิตคลายพันธนาการ และเริ่มมองเห็นความจริงของชีวิต ความทรงจำปรากฏแล้วดับไปตามกฎธรรมชาติ การไม่ยึดถืออดีต คือการให้จิตเป็นอิสระและอยู่กับความจริงอย่างสงบ บางครั้งจิตพยายามรื้อฟื้นความทรงจำเพื่อแก้ไขความรู้สึกเก่า การคิดเช่นนี้มักทำให้ความทุกข์เพิ่มขึ้น ความทรงจำบางครั้งไม่สามารถแก้ไขได้ และไม่ควรถูกยึดถือ การรับรู้อดีตอย่างเป็นกลาง โดยไม่ยึดมั่น ช่วยให้จิตเรียนรู้โดยไม่ถูกความทรงจำกักขัง การไม่ยึดถือไม่ใช่การลืมอดีต แต่เป็นการไม่ให้มันมาควบคุมคิด ความรู้สึก หรือการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน อยู่กับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปทำให้จิตเกิดความสงบและเบาสบาย การยึดมั่นในความทรงจำทำให้จิตคิดว่าอดีตคือเกณฑ์ของตัวตน การคิดเช่นนี้ทำให้จิตถูกพันธนาการและทุกข์ใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความทรงจำบางครั้งเป็นโซ่ที่ผูกมัดจิต ความเข้าใจว่าตัวตนไม่ได้ถูกกำหนดโดยอดีต ช่วยให้จิตค่อยๆปลดพันธนาการ การเห็นอดีตอย่างชัดเจนโดยไม่ยึดถือทำให้จิตเรียนรู้และเติบโต โดยไม่ถูกความทรงจำผูกมัด ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไป ความสงบเกิดขึ้นจากการอยู่กับความจริงโดยไม่ผูกมัด จิตที่ไม่ยึดถืออดีตสามารถมองเห็นอดีตอย่างชัดเจนและเป็นอิสระ การปล่อยวางการยึดมั่นไม่ใช่การเพิกเฉย แต่คือการรับรู้ความจริงว่าความทุกข์เกิดจากความยึดถือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง การอยู่กับความจริงนี้ทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต ความสุขเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ยึดถือ คือหนทางให้จิตสงบและเบาสบายจากพันธนาการของอดีต
ปล่อยวางพันธนาการ จิตมักถูกพันธนาการด้วยความทรงจำ เพราะเข้าใจผิดว่าอดีตเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่และกำหนดตัวตน การยึดถือทำให้ภาพเหตุการณ์เดิมขยายใหญ่ขึ้นและกลายเป็นความทุกข์ การเห็นความจริงว่าอดีตปรากฏขึ้นแล้วดับไป ช่วยให้จิตเริ่มปล่อยวางพันธนาการได้ ความทรงจำไม่ใช่ศัตรู แท้จริงศัตรูคือความยึดมั่นที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ผูกมัด คือการให้จิตอยู่กับความจริงและไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่ทำให้สิ่งที่ผ่านไปมากำหนดความทุกข์ในปัจจุบัน บางครั้งจิตพยายามเก็บอดีตไว้เพื่อสร้างเกราะป้องกันความเจ็บปวด ความทรงจำของความสุข ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความเศร้า ถูกยึดถือเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน การยึดถือทำให้จิตติดอยู่กับภาพอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า และความทุกข์เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น เห็นความจริงว่าอดีตเพียงปรากฏแล้วดับไป ช่วยให้จิตค่อยๆคลายความยึดมั่น การไม่ยึดถือความทรงจำไม่ใช่การเพิกเฉย แต่คือการเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากการยึดถือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง
การยึดมั่นในอดีตยังทำให้จิตคิดว่า อดีตคือส่วนหนึ่งของตัวตนและกำหนดคุณค่า การคิดเช่นนี้ทำให้ความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความทรงจำบางครั้งกลายเป็นโซ่ที่ผูกมัดจิต การเข้าใจว่าตัวตนไม่ได้ถูกกำหนดโดยอดีต ช่วยให้จิตค่อยๆปลดพันธนาการ ความทรงจำปรากฏแล้วดับไปตามกฎธรรมชาติ การไม่ยึดถืออดีต คือการให้จิตเป็นอิสระและอยู่กับความจริงอย่างสงบ การปล่อยวางพันธนาการนี้ทำให้จิตสามารถเรียนรู้จากอดีต โดยไม่ถูกมันกักขัง บางครั้ง ความทรงจำชัดเจนและกระตุ้นความเศร้า ความเสียใจหรือความโศกเศร้า การยึดมั่นทำให้จิตต้องเผชิญความทุกข์ซ้ำๆ เห็นความจริงว่าอดีตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและดับไป ช่วยให้จิตมองเห็นความทรงจำโดยไม่ถูกมันครอบงำ ความสงบเกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่ปรากฏขึ้นและดับไป ความสุขและความเบาสบายเกิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ยึดมั่นในอดีต การอยู่กับความจริงนี้คือกุญแจสำคัญของความสงบภายใน
จิตที่ไม่ยึดถืออดีต สามารถมองเห็นอดีตอย่างชัดเจนและเป็นอิสระ การปล่อยวางการยึดมั่น ไม่ใช่การเพิกเฉย แต่เป็นการรับรู้ความจริงว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดถือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง
การอยู่กับความจริงนี้ทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต ความสุขเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ยึดถือ คือหนทางให้จิตสงบและเบาสบายจากพันธนาการของอดีต บางครั้ง จิตพยายามรื้อฟื้นอดีตเพื่อแก้ไขความรู้สึกเก่า แต่การยึดมั่นทำให้ความทุกข์เพิ่มขึ้น เห็นอดีตอย่างเป็นกลาง โดยไม่ยึดถือ ช่วยให้จิตเรียนรู้จากอดีต โดยไม่ถูกมันกักขัง การไม่ยึดถือไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่ให้ความทรงจำมาควบคุมความคิด ความรู้สึก หรือการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน การอยู่กับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปทำให้จิตเกิดความสงบและเบาสบายจากพันธนาการของอดีต
เบาสบายแห่งความว่าง เมื่อจิตเรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่นในความทรงจำ ความสงบและความเบาสบายเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไป เหมือนภาพสะท้อนบนผิวน้ำ จิตไม่ต้องพยายามควบคุมหรือแก้ไขอดีต การไม่ยึดถือช่วยให้ความทุกข์จากภาพเก่าจางหายไป การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ผูกมัด คือการให้จิตอยู่กับความจริง และไม่ถูกพันธนาการ ความสุขเกิดขึ้นจากความเข้าใจว่า อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การปล่อยวางพันธนาการแห่งอดีตทำให้จิตเบาสบายและสงบ บางครั้งภาพอดีตกลับมาอย่างฉับพลัน เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ความสุข ความเศร้า หรือความโศกเศร้า ปรากฏขึ้นชัดเจนในจิต แต่จิตที่ไม่ยึดมั่นสามารถรับรู้โดยไม่ทุกข์ ภาพเหล่านั้นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงของอดีต แต่ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความจริงของปัจจุบัน การเห็นความจริงนี้ช่วยให้จิตสงบและไม่ถูกพันธนาการ การอยู่กับความทรงจำโดยไม่ยึดถือ คือหนทางให้จิตเป็นอิสระและเข้าใจธรรมชาติของชีวิต
จิตมักเข้าใจผิดว่า อดีตคือส่วนหนึ่งของตัวตน การคิดเช่นนี้ทำให้ความทุกข์เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความทรงจำบางครั้งกลายเป็นโซ่ที่ผูกมัดจิต การรับรู้ความจริงว่า อดีตไม่ใช่ตัวตน และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ช่วยให้จิตคลายพันธนาการ เห็นอดีตอย่างชัดเจนโดยไม่ยึดถือ ทำให้จิตเรียนรู้และเติบโต โดยไม่ถูกความทรงจำผูกมัด ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไปตามกฎธรรมชาติ การไม่ยึดถืออดีต คือการให้จิตเป็นอิสระ และอยู่กับความจริงอย่างสงบ บางครั้งความทรงจำกระตุ้นความเศร้า ความเสียใจ หรือความโศกเศร้า แต่เมื่อจิตไม่ยึดมั่น ความทุกข์จะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวและจางหายไป เห็นอดีตอย่างเป็นกลางโดยไม่ผูกมัด ทำให้จิตสามารถเรียนรู้จากอดีต โดยไม่ถูกมันกักขัง การไม่ยึดถือไม่ใช่การลืมอดีต แต่คือการไม่ให้ความทรงจำมาควบคุมความคิด ความรู้สึก หรือการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน การอยู่กับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ทำให้จิตเกิดความสงบและเบาสบาย
จิตที่ไม่ยึดถืออดีต สามารถมองเห็นอดีตอย่างชัดเจนและเป็นอิสระ การปล่อยวางการยึดมั่นไม่ใช่การเพิกเฉย แต่คือการรับรู้ความจริงว่า ความทุกข์เกิดจากความยึดถือ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง การอยู่กับความจริงนี้ทำให้จิตไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต ความสุขเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ยึดถือ คือหนทางให้จิตสงบและเบาสบายจากพันธนาการของอดีต เมื่อจิตเข้าใจและปล่อยวางพันธนาการ ความเบาสบายเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ความทรงจำปรากฏขึ้นแล้วดับไปโดยไม่ผูกมัด จิตสามารถเรียนรู้จากอดีตโดยไม่ทุกข์ การไม่ยึดถืออดีตทำให้จิตเป็นอิสระและสงบ ความสุขเกิดขึ้นเองเมื่อไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต การรับรู้ความทรงจำโดยไม่ยึดถือ เป็นหนทางให้จิตเกิดความเบาสบายและสงบ เป็นความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด แต่เกิดขึ้นจากความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย